สวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการพูดนะคะ ทักษะของการพูดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่กับลูกแล้ว บางครั้งมันก็เกิดคำถามขึ้นในหัวว่าเราจะคุยอะไรกับลูกดี เอาสื่ออะไรมาสอนลูกดี หาทางพัฒนาลูกในเรื่องของคำพูด จริงๆแล้วนะคะสำหรับแม่โก้ การใช้สื่อก็เป็นเรื่องจำเป็นก็จริงนะคะ เพราะว่าสื่อมีสีสันสวยงามมีลูกเล่นเยอะแยะ สามารถดึงดูดความสนใจจากลูกได้ แต่ถ้ามองให้ดีๆค่ะ สิ่งรอบตัวเรานี่แหละค่ะ ไม่ต้องซื้อเลยค่ะ ในเรื่องของกิจวัตรประจำวัน แม่โก้จะยกตัวอย่างนะคะ นี่ค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นครีมธรรมดาค่ะ แต่ระหว่างที่เราใช้เราอยู่กับลูกใช่ไหมคะ มันเป็นลักษณะของฝาหมุนเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราก็คุยกับลูกได้ค่ะ สมมุตินะคะ เราเปิด อุ๊ย แน่นจังเลย แม่เปิดไม่ออกเลยอะ มิกกี้ครับ มิกกี้ช่วยคุณแม่เปิดได้ไหมครับ นี่แหละค่ะ ถามว่าลูกทำไหม ทำค่ะ เพราะว่าเป็นอะไรที่แปลกตาแปลกใหม่นะคะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ของเล่นนะคะ แต่ว่าลูกไม่เคยได้สัมผัส ไม่เคยได้จับต้องค่ะนะคะ ลูกก็จะหมุนค่ะ แล้วก็บิดให้แน่นๆค่ะ พัฒนากล้ามเนื้อมือไปได้อีกค่ะนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ อย่างแปรงสีฟันนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ ก็ถามลูกได้ค่ะ นี่คืออะไร ลูกบอกแปรงสีฟัน แล้ว teacher บอกว่าแปรงสีฟันภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร เห็นไหมคะ ก็ต่อยอดไปได้เรื่อยๆ ในเรื่องของการพูด ในเรื่องของภาษานะคะ แล้วอันนี้แปรงของคุณแม่หรือแปรงของมิกกี้ ถ้ามิกกี้บอกว่าแปรงของคุณแม่ อ้าว และแปรงของมิกกี้อยู่ไหน เขาก็จะไปหยิบค่ะ เห็นไหมคะ จริงๆแล้วอะ อะไรก็ได้ค่ะที่อยู่รอบตัว อันนี้อีกค่ะ ยกตัวอย่างฝาน้ำค่ะ ถ้าเราจะเอามาพัฒนาลูกนะคะ แค่ฝาน้ำดื่มแค่นั้นเองค่ะ แต่สามารถต่อยอดอะไรไปได้ เช่น ในเรื่องของการจับคู่คำศัพท์นะคะ มี2ฝานะคะ ก็เขียน A ใหญ่กับ A เล็กมาจับคู่กัน หรือเอาสติกเกอร์มาแปะ อย่างมิกกี้ชอบธงชาติใช่ไหมคะ แม่ก็เอาธงชาติไทยมาแปะ แล้วก็คละกันให้หาคู่ของธงชาติไทย หรือค่ะ เป็นจานสีได้อีกค่ะ ถ้าเปื้อนก็ไม่ต้องเสียดายใช่ไหมคะ เพราะยังไงเราก็ทิ้งอยู่แล้วนะคะ นี่แหละค่ะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในเรื่องของการที่เราคิดว่าจะพูดอะไรกับลูกดีนะคะ จะคุยอะไรกับลูกดีนะคะ หรือสื่อใกล้ๆตัวที่จะนำมาใช้สอนลูกฝึกทักษะลูกในด้านต่างๆ บางครั้งก็ไม่ต้องซื้อเสมอไปค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ คือกฎของการเลี้ยงลูกของแม่โก้ค่ะ เงินมีน้อย ใช้สอยอย่างประหยัด เวลามีจำกัด ไม่ต้องประหยัด แต่จัดเต็มค่ะ สำหรับลูกนะคะ เวลาสำคัญที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ